ดีใจมากๆที่ทุกคนแบบชื่นชอบเนาะทั้งตัวผลงานทั้งภาพทั้งการแสดงที่แบบใหม่มากๆของพวกเราอะไรเงี้ยก็
ครับ
ขอบคุณจากใจจริงๆค่ะ
ตามอ่านใช่ไหม
ตามอ่านหมดใครเลือกทีมไหน้เลื่อนอ่านช่ำ
โอ <laughs> ไม่ได้แบบว่าแบบคอมเมนต์มาแล้วก็ทิ้งว่างเปล่านะคะนักแสดงอ่านทุกคนนะฮะ pundao ล่ะครับแบบโอ้โหเธอตอนนี้เรือวิ่งกันแบบโอ้ยชนกันให้ควักเลย
อ่านค่ะ
ปวดหัวเลยอ่านคอมเมนต์แต่ว่าดีใจมากค่ะด้วยความที่ตอนแรกเราทำมันเป็นซีรีส์ไทยเนาะ
<laughs> ครับ
แล้วพอเราเห็นว่ามันมีกระแสจากเมืองนอกด้วยมันก็แบบยิ่งทำให้เรารู้สึกว่าเราภูมิใจในตัวเองในทีมงานแล้วก็ทุกคนรอบตัวเราอะแล้วก็ซีรีส์ของเราด้วยที่แบบซีรีส์ไทยมันไปต่างประเทศเยอะมากเลยนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
แม่จีนมาอย่างแม่จีน
มีบ้างมีบ้างมีบ้าง
มีมา
ครับผม Neko ราคายังไงคะลูก
ก็ขอบคุณค่ะที่เปิดโอกาสแล้วก็เปิดใจให้กับพวกเราในขอบคุณทั้งค่ายละกันค่ะที่ให้โอกาสพวกเราสามคนได้โชว์ศักยภาพของเราว่าพวกเราทำได้ขนาดไหน
ครับ
แล้วก็อยากเติบโตไปเรื่อยๆค่ะ
นะฮะเพราะว่าตอนนี้ก็ฐานแฟนคลับก็ปึ๊กๆแล้วนะฮะเดี๋ยวรอดูกันต่อไปนะครับว่าไอ้พี่บอยถามต่ออีก2 EP ที่เหลือมีอะไรพีคๆที่แบบว่าเอ้ย
โอ้โห
บ้างบ้าแต่ห้าม no spoil คือแบบเอาแบบเหยาะเป็นน้ำจิ้มนิดหนึ่งกันแล้วกันอ่ะ Shelly
โหมีอะไรให
ให้แบบว้าวอย่างเงี้ย้อ้ายอย่างเงี้ย
ว้าวให้กรี๊ดอีกเยอะมากค่ะมันเข้มข้นมากๆยิ่งเป็น2 EP สุดท้ายมันจะยิ่งเข้มข้นมากๆเหมือนเมื่อคืนนี้พอมีน้ำตาแล้วแต่หลังจากเนี้ยแค่ทิชชู่ไม่พอกะละมังต้องเข้า
ครับ โอ้
ซับน้ำตากันแบบเข้าไปใช่ค่ะมันเข้มข้นขึ้นมากๆ
ย ครับ ที่ผ่านมาก็นั่งไม่ติดแล้วนะอันนี้คือต้องลุกขึ้นมากระโดดโหยงเลยเหรอ
แทบจะหลุดออกจากรถไฟเหาะไปแล้ว
โยง
<laughs> มีใช่ไหม
มีค่ะมี
Neko เหยาะให้พี่นิดหนึ่งได้ปะ
เอาอย่างนี้หนูจะบอกว่า EP 6 EP 7เนี่ยมันเป็นการขึ้นสู่จุดสูงสุด แต่ EP 8อ่ะมันจะดิ่งเหวลงมาอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อคือแบบว่ารักขบวนนี้หัวใจเกือบวายกันเลยที
ใช
ใช่
เดียว
่จะวาย
ตอนนี้พวกหนูวายแล้วค่ะ
แล้วพวกหนูวายไปแล้ว
<laughs> พันดาวขอนิดนึงของในมุมของพันดาว
ในวงของ pundao คิดว่าที่ผ่านมามันถือว่าพีคแล้วนะแต่ว่า
ครับ
EP ต่อๆไปมันจะเป็นจุดไคลแม็กซ์ค่ะ
ว้าย
ใช่ไคลแม็กซ์ ที่ว่าพีคแล้วมันมีพีคกว่านี้
พีคกว่านี้อีก
ใช่
โอ้ยตายแล้วนะฮะหัวใจเกือบวายคือวายไปเลยแล้วกันนะฮะโอเคมานอกจากจะซีรีส์แล้วเนี่ยนะครับเพลงก็แต่ละคนโน้สมัยนี้เนาะนั่งหน้าสวยๆเท่ๆอย่างเงี้ยร้องเพลงเพราะทุกคนเลยอ่ะฉันงงมากอะไรจะครบเครื่องขนาดนั้น
ไปเลย
ขอบคุณค่ะ
มีเพลงประกอบด้วยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ใช่
โอ๊ย <laughs> ขอไปหยิกสักทีหนึ่งได้ไหมอะไรจะขนาดนั้นคะเนี่ย
กระดกออกมา
ฉันนั่งอยู่ฉันก็บอกหัวใจจะวายแล้วเหมือนกัน <laughs> แต่คนร้องเพลงเพราะมากพี่บอยแอบฟังนะครับปล่อยเพลงประกอบซีรีส์มาด้วยทั้ง3คนเลยนะฮะของ Neko เนี่ยเพลงอะไรคะ
ข ของ Neko เป็นเพลงได้แค่คิดถึงค่ะ In the Wedding ค่ะ
ได้แค่คิดถึงนะครับ pundao ล่ะคะ
เราเจ็บทุกทางค่ะ No Way Out เพิ่งปล่อยวันนี้เลยเมื่อเช้า
ใช่ไหม
ใช่
โอเคอ่ะของเชลซีแล้วคะทำไมพี่ชอบ Shelly เนี่ยไปแล้วเชลซีทุกทีโอ้ยฉันก็งงก็พวกเธอก็แบบเดี๋ยวก็มาสะกิดผมเดี๋ยวก็หันมาสบตาเดี๋ยวก็แบบ eye contact ฉันก็แบบโอ้ยตายละเรียกชื่อผิดเรียกชื่อถูกอ่ะ Shelly
ค่ะ
ครับ
ของ Shelly ชื่อเพลงรักก็พอค่ะ No matter what
โอเค
ใช่ค่ะ
คืออันเนี้ยถามในฐานะคนเปิดเพลงเนอะคือแต่ละคนอ่ะทำไมถึงมีพื้นฐานในการร้องเพลงมาอยู่แล้วก่อนจะมาเป็นนักแสดง หรือเพิ่งจะมาเรียนร้องเพลงเอาตอนเป็นนักแสดงซีรีส์อ่ะเธอ Neko
เนเคยอยู่ค่ายหนึ่งย่านลาดพร้าวมาก่อน ที่แต่ก่อนอยู่ลาดพร้าว
ฉันว่าละฉันว่า skill การร้องพวกนี้ตะกี้คุยกับทีมงานแบบ
skill การร้องแบบไม่ได้สูงขนาดนั้น เพราะตอนนั้นคือแบบ
สูงค่ะ
ไปทางเต้นมากกว่าอะไร
นะฮะอ่ะpundao ล่ะคะ
เราไม่เคยเรียนเลยค่ะ เพิ่งมาเรียนตอนก่อนอัดเจ็บทุกทางเนี่ย
อ๋อเหรอ
ใช่เรียนสองครั้ง
แต่เธออ่ะเธอแบบไม่ธรรมดาจริง ๆ ใช่ไหมครับผมไหนพูดมาซิเฉลยมาซิ
ไม่เคยเรียนร้อง
จริงเหรอเมื่อกี้คุยกับทีมงานนี่เป็นพยานได้เลยว่าโอ้โหนักร้องนี่ร้องดีกว่าแบบนักร้องมืออาชีพบางคนซะอีกอ่ะ โอ้ได้เขาเรียกว่าอะไรนะ คนที่เขาให้คำแนะนำหรือว่าร้องไกด์อะไรอย่างเงี้ยเขาให้คำแนะนำอะไรบ้าง ในฐานะคือนักแสดงคือแต่ละคนก็ฟังกันอยู่แล้ว แต่พอมาเป็น part ของการร้องเพลงเนี่ยคือต้องยอมรับว่าดีมากจริงๆอ่ะ
ตอนที่เราไปอัดกันพี่เขาไกด์ดีมากค่ะใช่เขารู้ช่องเสียงพวกเราแล้วก็ช่วยพวกเราให้แบบออกมา
ครับ
perfect ที่สุดบางทีพวกหนูยังไม่รู้เลยว่าเสียงเนี้ยหนูจะไปถึงหรือเปล่า
พี่เขาบอก
ถึงมีเทคนิคอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ช่วยพวกเราแบบเยอะมากจริงๆ
โอเค อุ้ยตายแล้วนะครับ มาถึงช่วงเวลาปราบเซียนกันบ้างนะฮะ คือการร้องสดกันนั่นเองจะรอดหรือไม่รอดก็อยู่ในวินาทีนี้เนี่ยนะฮะฉันจิ้มคนนี้ก่อนเลย pundao
ทำไมต้องเป็นหนูคะหนูจ้องตาพี่บ่อยใช่ไหม
ใช่
Eye contact
จ้องมาทุกทีจะขนลุกทุกทีแบบโอ๊ยอะไรอย่างเงี้ยนะฮะอันนิดนึงเพลงของpundaoก็คือเพลง
เจ็บทุกทาง
เจ็บทุกทางนะครับ โอเคนะฮะ ขอท่อนหนึ่งท่อนหนึ่งโชว์ skill หน่อย เล็กๆ น้อยๆปกติเนี่ยนักร้องเขาไม่กล้าร้องกันตอนเช้าๆนะเราไม่ขอร้องสดนะคะแต่นี่ฉันจิ้มเลยไหนๆก็มาแล้วแล้วก็เจอกันครั้งแรกด้วยอ่ะกล้องนี้นะคะpundaoกับเจ็บทุกทางจ้า
มันเจ็บทุกทุกทางถึงเขาถึงเธอและฉันเจ็บทุกอย่างไม่ว่าจะเลือกทางไหน
ว้าว ไม่มี skill การร้องเพลงเลยอะค่ะพี่บอยค่ะเพิ่งจะร้องครั้งแรกในชีวิตอย่างเงี้ยเหรอ น่าหยิกมากเลยเนาะน่าดีดหูสักทีหนึ่งอา Neko ครับ
ค่ะ เพลงได้แค่คิดถึงนะคะ
ครับ
In the Wedding
Yeah, that's right.
ได้แค่คิดถึงเธออยู่ตรงนี้รักได้เพียงแค่ในฝัน
อื้อหือ เพลงเพราะแล้วเนาะแต่เกลียดกัน contact eye contact กันมากเลยเป็นการส่งกำลังใจแบบ นะ
พอเนาะ
มาเดี๋ยวพี่บอยจะเปิดเพลงรักก็พอด้วยนะครับซึ่งตะกี้แอบฟังแล้วมันเพราะมากจริงๆนะฮะแต่อยากฟังแบบ
ได้ค่ะ ค่ะ
live version นะครับว่าแบบจะขนาดไหนนะฮะตบมือให้กับ
Live version
Shelly ครับนี่
จะรักเธอไปอย่างนี้ไม่ว่าเกิดอะไร ฉันจะอยู่ตรงนี้และไม่เปลี่ยนแปลงไป ต่อให้วันหนึ่งต้องจากกันแสนไกล ก็ไม่เป็นไร
ว้าว นี่เขาไปหามาจากไหนนะเด็กพวกนี้เนี่ยโอ้โห
พวกหนูเสนอตัวให้เขาเห็นเอง
ครบเครื่องมากเลยอ่ะแต่รู้ใช่ไหมว่าเพลงก็ได้รับความนิยมเหมือนกัน
อ๋อขอบคุณนะคะ
นะฮะเธออย่าหันมาจ้องตาฉันได้ปะ
ของหนูยังไม่แน่ใจค่ะเพิ่งปล่อยเมื่อเช้า
นะฮะตอนนี้ปล่อยมาทั้งหมดคือ3เพลงแล้วของพันดาวนี่คือเพิ่งจะมาปล่อย
ใช่
ครับผมมี feedback มาหรือยังหรือว่าแฟนคลับที่ฟังแล้วเขาแบบยังไงบ้างอะคะอะไรอย่างเงี้ย
ก็ชอบนะคะส่วนใหญ่เขาก็แบบว่าเซอร์ไพรส์ว่าแบบเพราะว่าเราก็แบบไม่ค่อยได้ร้องเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ย
ครับ
แล้วพอเขามาฟังเป็นเพลงเต็มของเราจริงๆเขาก็ แบบเขาบอกว่าเขาภูมิใจอะไรอย่างเงี้ยเราก็ดีใจ
ครับผมนะฮะ Neko นี่ปล่อยไปเรียบร้อยสักระยะหนึ่งแล้วเนาะ
ใช่ค่ะ
ครับผมแฟนคลับเป็นไงบ้างครับพอดูซีรีส์แล้วเขามาฟังในฐานะของการร้องเพลง
คือต้องบอกว่าเนมีแฟนคลับเก่าที่เขาตามตั้งแต่ตอนนั้นแล้วเนไม่เคยมีเพลงให้เขาเลย
ครับ
จนกระทั่งวันนี้10 ปีเนเพิ่งมีเพลงแรกให้เขาแล้วเขาอยู่รอฟังเนก็ขอบคุณมากๆนะคะที่อยู่รอฟังจนเนมีเพลงในวันนี้ค่ะ
ว้าวก็ไม่นานหรอกแค่10 ปีเองเนาะ <laughs> โอเค
10 ปีเองค่ะเด็กโตแล้วนะคะ
เอามาของ Shelly ล่ะครับ
ก็ทุกคนให้การต้อนรับอย่างดีค่ะ ก็ดีใจที่ทุกคนชอบค่ะ แล้วก็มีคนบอกว่ามันเข้ากับ personality หนูดูแบบดูฟังแล้วแบบน่ารักเนี่ยก็ขอบคุณมากๆจริงๆค่ะที่ชอบกัน
เนาะ โอเคนะครับขอชมว่าร้องเพลงดีมากนะฮะทั้ง3คนเลยนะฮะเอ๊ะเรามี skill ในการเต้นด้วยผลงานหลังจากนี้จะมีแบบออก step อะไรบ้างหรือเปล่าคะ Neko
อันนี้อาจจะต้องรอติดตามกันนะคะ สามารถติดตามได้ทางทุกช่องทางของ Motion My Entertainment เลยค่ะ
โหดีใจมากที่ได้ทำความรู้จักกันเนาะและเชื่อเหลือเกินนะครับว่าคงจะได้เจอกันบ่อยๆนะฮะในทุกฐานะเลยทั้งนักแสดงทั้งนักร้องก็เชื่อเหลือเกินว่าเดี๋ยวจะมีผลงานออกมาอีกนะครับอ่ะ ซีรีส์นะครับเรื่องนี้อยากฝากอะไรถึงคุณผู้ฟังที่กำลังฟังอยู่แล้วก็แฟนคลับที่กำลังชมอยู่บ้างครับ
ก็อยากฝากซีรีส์เรื่อง Roller Coaster The Series รักขบวนนี้หัวใจเกือบวายนะคะ on air มาถึง EP 6 แล้วเนาะเหลืออีก 2 EP เท่านั้นนะคะ แล้วเราก็ยังมี last EP ด้วย
ใช่ตอนนี้เรากำลังจะมี
ครับ
last EP ค่ะ เป็น Roller Coaster The Final Ride นะคะ วันที่เท่าไหร่คะ
27 กันยายนนี้ค่ะ ที่สยามภาวลัยสยามพารากอนค่ะ
โอเค
ค่ะสามารถซื้อบัตรได้แล้วนะคะ ที่ไทยทิเก็ตเมเจอร์ทุกสาขาหรือเว็บไซต์ไทยทิเก็ตเมเจอร์ค่ะ
ไปเจอกันทั้ง3 คนมีโชว์อะไรบ้างหรือเปล่า
ใช่
แน่
คะ
แน่น
น
นแน่นอน
น
ได้ดูก่อนด้วย
Perform <laughs> เฮ้ยมีคำถามจากแฟนคลับก็ส่งมาพี่บอยลืมถามขอถามนิดนึงกันแล้วกันเนาะบอกว่าทั้ง3คนมาก็มีการส่งมาเยอะเลยทีเดียวนะครับมา
perform
ถ้าในชีวิตจริงทั้ง3คนตกอยู่ในความสัมพันธ์แบบรักสามเศร้าแต่ละคนจะทำยังไงคะอันนี้ถามคนเดียวเลยถามคนที่ดูแบบอ่อนต่อโลกมากที่สุดเลยนะฮะพันดาวครับ
หนูเหรอ คือถ้าตกอยู่ในความสัมพันธ์แล้วสามเศร้าแล้วใช่ไหมคะ
ครับ
เราก็ ถ้าอิงจากเรื่องที่เราอยู่เนี่ยเราก็รู้สึกว่าเราคงจะไม่เลือกใครเลยอะ
อ่า ครับ
เพราะว่าด้วยความที่ทั้งสองคนรู้จักกัน
อ่า
แล้วก็เรารู้สึกว่ายิ่งอยู่มันยิ่งรู้สึกผิด
อ่าฮะ
มันไปต่อคนนึงมันก็ไม่มีความสุขอยู่ดีอะ
ครับ
มันจะ guilty ตลอดอะไรอย่างเงี้ยก็เลยรู้สึกว่าคงจะไม่เลือกใครเลย
อืม ครับ
เลือกอยู่กับตัวเองดีกว่า
อ่านะฮะ
แล้วก็ โฟกัสอนาคตอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เหมือนเพลงเจ็บทุกทางอย่างนี้ใช่ไหม่
ใช
สวยตอบเป็นอยู่ได้นะฮะขอสามคำให้ ขอสามคำให้ อะไรนะเนี่ยกับให้กับ Love Pure Air ตัวละครในเรื่องได้ไหมคะช่วยกันตอบได้ไหมคะขอสามคำให้กับ Love Pure Air นะ ขอสามคำให้กับ Love Pure แล้วก็ Air ครับผม
เดี๋ยว
เจ็บต้องเลือก
เจ็บต้องเลือกอ๋อเจ็บต้องเลือก
เจ็บต้องเลือกโอ้ เจ็บต้องเลือกอันนี้คือคำนิยามของสามตัวละครตัวนี้
อืม อืม
นะฮะจากนักแสดงอุ้ยรอดอ่ะโอ้คิดว่า
เจ็บต้องเลือกคิดไวมาก
<laughs> ไวมากอ่ะสุดท้ายแล้ว เพลงที่ปล่อยออกมาเพราะมากเลยค่ะแบบนี้จะมีเพลงที่ทั้ง3คนเนี่ยร้อง featuring กันหรือเปล่าคะแบบ duet
โอ้ย
มีภาพเนี่ยนี่อยากรู้เหมือนกันเพราะแต่ละคนเพลงที่ปล่อยมาก็หลากหลายแบบสไตล์นะฮะแต่พอมา mix 3คนรวมกันเนี่ยนะฮะจะมีโอกาสนั้นหรือเปล่าหรือถ้ามีโอกาสอยากให้ออกมาแนวไหนคะ
อันนี้มันค่อนข้างจะเป็นเรื่องของอนาคตนะคะ แต่ถ้าอยากเห็นพวกเรา3คนร้องอยู่ในเพลงเดียวกัน เจอกันวันที่ 27 นี้ค่ะ
เฮ้ย
ขายของขายของ
อ่า
อยู่เป็น
อยู่เป็น
รู้เรื่องนะฮะแต่ 27 นี้มีอะไรเซอร์ไพรส์ให้ได้ว้าวกันเพียบเลยใช่ไหม
ขายของเลย
ใช
เพียบเล่
สุดๆ
ครับผมสยามพารากอนเนาะเดี๋ยวจะแอบไปแอบดูนะ
ยค่ะสุดๆค่ะ
โอ้ยเชิญค่ะยินดีนะคะ
ครับผมยินดีที่ได้เจอกันและหวังว่าจะได้เจอกันอีกนะครับขอบคุณมากๆนะครับน้องๆนะฮะจากซีรีส์รักขบวนนี้หัวใจเกือบวาย
Right now, right here. ที่ Hits Thailand.
ลงไลฟ์
พี่ชอบเรียกชื่อเราผิดตลอด